คนฆาตกรรมน่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือไม่ ขอไปดูพัทลุงก่อนนะฮะคุณผู้ชมฟังเรื่องนี้ช้าๆคนที่เสียชีวิตชื่อว่าวรพลถูกยิงตายเป็นจุดที่วรพลเนี่ยไปตามหาแฟนสาวแล้วจุดที่วรพลตายก็คือหน้าบ้าน ของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าในหลบใช่ไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยผมให้ดูผังตัวบุคคลนะฮะคู่ขนานกันกับเหตุการณ์นี้ที่ผู้สื่อข่าวเราตามในพื้นที่สภ.ป่าบอนจังหวัดพัทลุงคุณผู้ชมดูตัวบุคคลอย่างนี้ฮะคุณวรพลเนี่ยคือคนที่ตายปริศนาถูกยิงตาย หน้าบ้านในหลบแล้วประเด็นคือก่อนวรพลจะตายวรพลบอกผมจะไปตามหาเมียผมก็คือนางสาวซันเพราะนางสาวซันเนี่ยน่าจะมาหาในหลบหรือไม่ จนสุดท้ายมาเจอว่าวรพลตายหน้าบ้านของในหลบฮะ และนางสาวซันกับนายหลบเห็นบอกหายไปเลย
ค่ะ
หายเลยนะฮะ คดีนี้มันก็เลยทำให้ตำรวจกำลังพุ่งเป้าว่า นายหลบกับนางซันหายตัวไปไหนหลังจากที่วรพลออกตามหานางซันแล้วมาตายอยู่หน้าบ้านของหลบล่าสุดวันนี้ตอนตำรวจไปตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมฮะพบว่า ทางด้านคุณวรพลเนี่ยถูกยิงเข้าที่บริเวณลำตัวขณะเดียวกันยังเจอมอเตอร์ไซค์ของคุณวรพลที่ออกมาตามเมียจอดอยู่ที่หน้าบ้านของในหลบ แล้วก็พบปลอกกระสุนอีกจำนวนหนึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้หลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางด้านแม่ของคุณวรพลเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายคบกับนางสาวซันนะครับคุณผู้ชมครับประมาณช่วงปีใหม่หลังจากนั้นนางสาวซันเนี่ยมักจะออกจากบ้านบ่อยจนกระทั่งลูกชายต้องตามหาเมียตลอด จนมารู้ว่านางสาวซันเนี่ยไปสนิทกับนายหลบ แล้วลูกชายก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปตามหาเมียนะสุดท้ายมาเจออีกทีภาพที่เกิดเหตุครับที่คุณผู้ชมเห็นลูกชายมาตายหน้าบ้านในหลบแม่ก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทั้งคู่ดันหายไปเลยนะฮะมีเสียงของคุณแม่นะครับลองฟังดูก่อนฮะ
ถึงเราก็มาทำไมในบ้านเนี่ยแม่
เขามาตามเมียเขาเลยตามเมียเขามาได้ผัวอยู่นี่
อ๋อ
ผัวมาที่ยิง
อืมถึงแฟนคือเป็นพ่อเมียกับน้อง
คืออยู่ทำนุ่มคล้ายกันอยู่แต่บ้านถึงมันมาได้ผัวไหมอะ
มาได้กันนานแล้วไหม
ไม่นานค่ะ10 วันได้ค่ะ
10 วันอ๋อถึงน้องก็ตาม
ถึงมันก็มาตามเมียมันเนี่ย
อ๋อ
นั่นเลยมาถึงก็ยิงกันได้ลบไปเลย
อ๋อตอนที่เมียเขามารบกันไหมกับน้อง
การนี้ไม่ทราบเราบ้านอยู่คนละหลังแต่มันมีมั่งนั่นแหละ
อืม
คุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะย้ำนะฮะว่าออกไปตามเมียแล้วไปเจอเป็นศพหน้าบ้านชายคนสนิทกับเมียเนี่ยแหละมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แปลกล่าสุดวันนี้ก่อนจะเปิดหลักฐานตัวอื่นๆให้ดูวงจรปิดก่อนย้ำว่าวรพลเขาออกไปตามเมียเขา วันนี้น้องมิกกันวัฒน์นักข่าวของเราได้ภาพเอาไว้วันที่ 2 พฤษภาคม 5:25 นาทีเป็นภาพวรพลนะฮะขี่ Honda Wave 125 สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคือภาพนี้ตอนจะออกไปซื้อของกิน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือนาทีที่ก่อนจะตายถูกไหมเม
ใช่ค่ะใช่ก่อนจะตายค่ะ
นี่คือนาทีก่อนตายและหลังจากนั้นนาทีสำคัญคือจะตามหาเมียแล้ว
ใช่เพราะว่าคุณแม่ของผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ2 ทุ่มลูกชายก็ออกไปตามหาเมียตอนประมาณ2 ทุ่มทำให้วงจรปิดตัวนี้ค่ะ2 ทุ่ม 15 นาทีนะคะจะเห็นวรพลขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านจุดที่ได้ภาพกล้องวงจรปิดจุดนี้จะห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ5 กิโลเมตร
แสดงว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของนายหลบ
มุ่งหน้า ใช่ค่ะ
นี่ฮะกำลังจะมุ่งหน้าต่อมาครับ
หลังจากนั้น อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดนะคะคือห่างประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาออกจากซอยเลี้ยวซ้ายเพื่อมุ่งหน้าไปจุดที่เกิดเหตุนะคะและนี่ก็คือภาพสุดท้ายที่บันทึกภาพผู้ตายเอาไว้ได้ซึ่งข้อมูลจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะบอกว่างานนี้เนี่ยผู้ตายถูกยิงสังหารโหดด้วยอาวุธกว่า13 นัดทีเดียว
น่าจะเป็นลูกปลายนะฮะเพราะมันเป็นลูกซองใช่ไหมเม็ดกระสุนเดี๋ยวเปิดภาพตอนเก็บศพขึ้นมาคู่ขนานกันหน่อยเนี่ยนะฮะเพราะว่า13จุดด้วยกันหรือ13เม็ดเนี่ยนะฮะเข้าตามหน้าอกร่างกายของผู้เสียชีวิตขณะเดียวกันที่มันน่าแปลกคือเมียหายไปไหนฮะคือโดยหลักแล้วเมียต้องร่ำไห้แล้วนะฮะป่านนี้เมียกับชายคนสนิทคือนายหลบอันตรธานหายไปเลยฮะหลังจากเกิดเรื่องล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับเราเองเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปที่วัดทุ่งคลองควายเฉลิมพระเกียรติเป็นสถานที่จัดงานศพของคุณวรพลลองดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะเห็นบอกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าชาวบ้านต่างทยอยมาร่วมงานศพแต่ไม่มีแม้เงาของเมียมาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมียหายฮะคุณผู้ชมฮะ ขณะที่วันนี้ ทางด้านของ น้องสะใภ้
ค่ะ
ของคุณวรพลก็เปิดใจกับเราเหมือนกันบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยตัวเองเนี่ยสังเกตมานานแล้วว่าวรพลเนี่ยกับทางด้านของซันใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งคบหากันมามักจะทะเลาะกันบ่อยหากวันไหนมีปากเสียงหนักๆจะถึงขั้นลงไม้ลงมือคือตบตีกันซึ่งต่างฝ่ายต่างจะไม่ยอมกันและที่สำคัญก็คือเวลาเมื่อเลิกทะเลาะกันแล้วน้องซันเองจะหนีออกจากบ้านทุกครั้งวรพลจะเป็นฝ่ายออกไปตามหาแต่ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงหนีไปบ้านใครหรือหนีไปบ้านกิ๊กจนกระทั่งวงจรปิดที่เมื่อกี้ช่อง8ได้มามันคือมอเตอร์ไซค์วรพลกำลังจะไปบ้านในหลบตอนกลางคืนสิครับ ภาพสำคัญคือตอนกลางคืนครับ นี่ฮะ และหลังจากนั้นในหลบก็หายไปเขาก็เลยตั้งคำถามว่าไปไหนด้วยกันทั้งคู่จนวันนี้ผัวตายเอาศพลงโลงแล้วเมียยังไม่โผล่มาเลย
เขาก็ทะเลาะกันบ่อยค่ะแต่ไม่รู้เขามีปัญหาเรื่องอะไร
เขาคบกันมานานยังครับ
ไม่นานค่ะ
ไม่นาน
เพิ่งเจอกันไม่ ไม่กี่เดือน
อืมตอนนั้นพี่ชายเขามาเล่าอะไรไหมว่าตอนเจอผู้หญิงคนนี้เขาเป็นยังไงไปเจอกันที่ไหน
ไม่ค่ะไม่เคยบอก
ไม่เคยบอกเห็นอีกทีคือตอนไหน
ค่ะ คือเห็นอีกทีก็อยู่ที่บ้านแล้วก็ทะเลาะกันแบบผัวเมียค่ะแบบ ตบตีบ้างมันแบบ
ตีใครเป็นคนตบตี
ก็ทั้งสองอะค่ะ
ทั้งสองไม่ ก็ไม่เบากันเลยครับคู่แล้วพอตบตีกันอะไรแบบนี้คือผู้หญิงก็จะหนีออกไป
ค่ะ ค่ะจะกลับบ้านหนีกลับบ้าน
แล้วคือพี่ผู้ชายก็คือจะไปตามตลอด
ค่ะ
แล้วคือไปตามนี่คือกลับมาทุกครั้งไหมครับหรือว่า
กลับมาค่ะ
กลับมา
ค่ะ
กลับมาแล้วก็ตีกันอีก
ค่ะ
ทะเลาะกันบ่อยไหม
ไม่เห็นค่ะแต่ บ่อย
คุณผู้ชมครับและที่น่าสงสารคือแม่ของคุณวรพลฮะวันนี้สะใภ้หายตัวไปเลยฮะล่าสุดคุณแม่ของวรพลก็คือคุณสมคิดเราไปเจอเมื่อตอนค่ำนะฮะหลังจากที่จัดงานศพลูกชายเห็นบอกว่าเพิ่งจะคบกับทางด้านของนางสาวซันเนี่ยประมาณ4 เดือนแล้วแม่ก็ไม่ทราบเบื้องหน้าเบื้องหลังนะว่าเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญก็คือเป็นไปได้ไหมนางสาวซันหนีไปกับชายอื่นอยากให้ตำรวจไปติดตามจับกุมตัวนะฮะพวกที่ก่อเหตุฆ่าลูกชายมาดำเนินคดีและรับกรรมอย่างสาสมมีเสียงคุณแม่นะครับลองฟังดูหน่อยฮะ
มีปัญหาก็ไม่กี่วันที่ในการเขาก็เอาแฟนเขาไปมีแฟนไหม
แล้วเราตอนนั้นเลิกกันยังครับ
เขาก็อยู่ก็ทำนมขายกันอยู่ทุกวันหมดอะ
อ๋อแต่มาจับได้ว่าภรรยามีแฟนใหม่
ไม่เขาไปเลยเขาไปอยู่กับ
ไปเลย
คนนั้นและคนที่ยิงกัน
อืม
ปัจจุบันเขาอะ
ครับก็คือลูกชายเราก็เลยวันนี้เมื่อวานก็คือไปตาม
มันไปตามไง มันออกมันเปิดไฟบ้านไว้เสร็จก็ไปหัวค่ำกับประมาณสักตี 8ได้
ประมาณตามจุดแรกตรงไหนครับแม่
ไม่คือโลเลยว่าตั้งไปมันต้องไปหาเมียมัน
ก็คือมาที่บ้านนี้เลยที่เป็นบ้าน
ก็แต่ว่าแม่ไม่รู้แห้งแม่ก็เลยตามไปเรื่อยๆโทรเช็คจบเม็ด
อ๋อ
สักประมาณตี 11ได้ค่ะ ก็เจอมันนอนอยู่เดี๋ยวก็ข้างรถก็นอนหายค่ะนอนหายตกยิงกันแหละ ถึงก็ไม่มีบ้านก็หยับเจไม่มีใครเลย
ที่มีปัญหากับทางภรรยาเนี่ยคุณแม่พอจะทราบไหมครับว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไร
ไอ้นั่นไม่ทราบค่ะคือมันอยู่คนละบ้านกันแต่ว่าเห็นเขาขายนมอยู่เบื่อเขาทำนมขายค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องซันหายตัวไปนะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าคิดในแง่ที่แบบแง่ดีช่วยน้องซันขึ้นมาหน่อยเป็นไปได้ไหมน้องซันโดนผู้ชายอุ้มตัวไปส่วนผู้ชายคนคือทางด้านของในหลบตอนนี้หายตัวไปเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจมีหน้าในหลบใช่ไหมไหนอ๋อที่ตัวเป็นผังเหรอไหนขึ้นหน้าให้ดูอีกรอบที่มีภาพในหลบเนี่ยนะฮะ ขึ้นให้ดูหน่อยเพราะว่าเบื้องต้นคือบุคคลที่ตำรวจกำลัง ในหลบคือผู้ชายครับ เพื่อนของซันครับ นี่ฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะอันนี้คือในหลบ
ค่ะ
คือประเด็นเดี๋ยวก็จะถามอีกทำไมต้องคาดตา เพราะ คือเรื่องนี้ยังไม่มีหมายจับออกมาถูกไหมฮะแล้วเขาผิดเขาถูกก็ยังไม่รู้เพียงแต่ว่าทั้งคู่หายตัวไปฮะ
ค่ะ